วางเตียงดีกว่า ทุบดินโดยโครงกระดูก น่าโดน skeleton นะ ขายสมุด เล่ม 8,000 นะฮะ ขอบคุณครับอะไร ต้องคุยอะไรกันก็ไม่รู้ ลนเหมือนดีกว่า เดี๋ยวนะ ทำฐานกันดีกว่า ทำไงจ๊ะ ทำไงอะฐาน ทำไง ตัวอะไรพุ่งอ่ะ ตีนี่นะ โอ๊ย ผมกด W ตัดต้นไม้ก่อน พอมีเศษ Nether อะไรอะไลท์ ปะซื้อ 2K ช่วยทำทางเดินให้หน่อย เดี๋ยว นะ ใครมีหินหยาบคันไหม เอ้ย ทำนี้นี่หว่า ปลูกข้าวดีไหมอ่ะ ลง dungeon เนี่ย รู้หรือไม่สามารถ sell price เพื่อดูรายการสินค้า อะไรวะ sell price PRICE เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรวะ ทำไมมัน ไม่มีแสงอ่ะ ถือไฟแล้วมันไม่เปิดแสง จำไม่ได้แล้วตัวไหน จำไม่ได้แล้วเปิดตรงไหน เปิดตรงไหน หา dungeon ดีกว่า ไหนวะซอมบี้ เฮ้ย มืดเลย ตีซอมบี้ไม่ได้ อ๋อซอมบี้แหลกโอ้ซอมบี้วัด อุ้ยข้างหลังก็มีอ๋อซอมบี้ไม่ตาย เอ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย แค่นี้ก็ตายแล้ว รูปปั้นสวยจัง เฮ้ย ไปทางนี้ดีกว่า ไป dungeon ดีกว่า Creeper เดี๋ยว เน็ตกาดวะ เขาสู้กับมันไหวหรือเปล่า นี่ไง นี่ไงโอ้ย ตีมันเข้าเลย เอ้า อย่างวะ